สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตกปลากัน กับยายต้อยแล้วก็ยายเนาครับ ขาประจำเลยนี่ ตอนนี้กำลังทำเหยื่อกันอยู่
ตาไปจับเลย
นี่ หอยคราง ลงไปนั่งงมเมื่อกี้ยายเนา
มีน้างมได้มากเลย
<laughs> นี่อ่ะ
นี่
โอ้ยตาย
เด็กเด็ก
ของเติบเลย
โอ้ยตายแล้ว
เยอะลึกต้องดาวลวงถูกรูน
นี่ครับตัวมัน ที่ว่าแก่ๆออกมาเลย ตัวเย้ย เนื้อเต็มเลยนะยายเนาะ
อย่างนี้
นี่เหยื่ออย่างดีเลยเนี่ยแบบเนี้ย
เหนียวเหนียวกว่านี้ โอ้ยเลี้ยง ปิดปิดสิ รอยมันแหละแต่ไม่รู้ว่า
ปลาจะกินดีเปล่าใช่ไหม
นั่นแหละก็ยังเชื่อถึงจะอยากรู้ เรียบ เกลียดเองคือ
ตัวใหญ่มาก
หลังที่สามตัวเนาะ
นั่นเลยอ๋อรูหนึ่งเหรอ
เออ
แต่หนังงมเนี่ยแต่เนี้ย
เออ
นี่อะ
นี่มันเยอะได้ลูก
รูหนึ่งสามตัวเลยที่แกเจอตัวใหญ่ๆนี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจนึงได้เลย
นี่ครับแล้วบอลก็เตรียมกุ้งมาด้วยเมื่อกี้ ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอ้อยก็จะได้แบ่งกุ้งกัน
อย่าเพิ่งเอาลูก
นี่
ถ้าว่า
ห้อยหมดก่อน
ไอ้ต้อยก็หนังทำเอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้
นี่ครับที่บอลห้าได้เมื่อกี้
อันนี้
แบ่งกัน
กุ้งยังเหลือมัด
อุ้ยโทษใจต้อยโทษโทษ
วางเลยได้ไหมอย่ามึงเครียดอยู่แห่แล้ว
อ่ะ หอยกันไทยก็เยอะเป็นเหยื่อดีเหมือนกันนะ
อืม
นี่ครับหอยนี่
บนเกียดเยื่อตากันได้ก็ได้
ได้ได้
ยังไม่จันน้ำแต่แล้ว น้ำเยอะดึง
หอยข้าว หอยข้าวนี่ก็เนื้อเยอะนะ
เข้ากันเหนื่อยเยอะเออนี่ห้อยนี่กัน เออ ต้องถูกเด็กกองก็มิดเจ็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 ดอย่าต่อยมิดก็อยู่นู่น ไม่ได้
นั่นไอ้นั่นยังนั่นไอ้นั่น
ไม่ใช่วะ
โอเคครับเดี๋ยวช่วยกันทำเหยื่อก่อนเดี๋ยวไปตอกกัน
เออ
นี่ไหนก็อย่าเอายังเล่มก่อนบ่
โอเคนะครับพร้อมแล้วไปเดี๋ยวเรา ไปตกปลากันครับเดินไปข้างหน้าตรงนู้น บรรยากาศดีมากเลยน้ำช่วยวันนี้ อย่าเอาไปละ อย่าต้อยเหลืมเลย ตอดใช่ไหม อุ้ย มันอมไว้ดิ
โอ้แล้วที่เยอะยังก็
โอ้มันอมไว้ มาครับโยนมั้ง อู้ดึงไปเลยของนุ้ย อุ้ย
ไปได้ยัง
ปลาตาข้าว ปลาตาข้าว
อ้าว
โอ้โหดึงไปเลย ดึงแรงมาก อู้ โอ้โหดึงแรง
ไม่เอาแล้วแล้วน้องบอลนะ
ปลาตาข้าวไหมขนาดนั้นใหญ่ต้อยปลาตาข้าวเปล่า พอมันดึงแรงนะ โอ้สากไปเลย
นะ
โอเคครับเก็บก่อนนะ นี่ครับใหญ่ต้อยเอาจนได้เลยปลาตุ๊กแก ได้แล้วปลาตุ๊กแก อ่ะเก็บเลยใหญ่ต้อย
แล้วไปได้เปล่าอ่ะ
นี่เลย วู้ ตัวเล็ก ใหญ่เน่าได้แล้วครับรูดำ โอ้แป๊บเดียวสองตัวเลยใหญ่เน่า
น้ำแล้วนี่เยอะไป โอ้โอ้โอ้ วันไม่เอาตันไม่พอนี่มึงบอก
อู้ดึงแรง ป่าเลยดิ
เร็วแล้ว
อู้ติดแล้ว
เร็วแล้ว
ตุ๊กแก
เร็ว
อู้ตุ๊กแก
อย่าได้ว่าพาอย่างนี้
พาแรงใช่ไหม เก็บก้อนครับ เอาจริงแล้วนะทีนี้
อืมมันกินหมดแล้วปลาเขียวๆนั่น ตายเร็วเว้ยเยื่อกินหมดเร็วนะบอลน่ะตายแล้วกันนี้ ได้ปลาได้เยื่อกินหมดเร็ว ตายตายตายเว้ย
ดึงแรงติดแล้วป่าเลยอ่ะตุ๊กแก อิ้ว ได้อีกตัวครับเก็บก่อน
น้องอุ้มอยู่พักแล้ว กินไปแล้วว่าเชื่อ
โอ้ติดแล้วป่าได้ละ โอ้ย ดูตัวเล็กแบบนี้ติดพุงมาด้วย ปลาลูกเล่น โอ้โห ปล่อยก่อน ดูเนี่ยเราได้ตุ๊กแกอีกตัวหนึ่ง โอเค โอ้ ได้สามตัวแล้วไหมเย็นเอาสามตัวแล้วเนาะ
แม่บอเดอร์
อู้ตัวเท่าเลย อู้
นั่นแล้วเยอะมากเลย
ตุ๊กแกตัวใหญ่เลยเย็นเอาใช้เหยื่อปลาด้วยผสม โอเคเย็นเอา
โอ้ยมันไหนปลาเล็กมันตกทีเดียวมัน ปลาใหญ่มันไม่ตัดได้ไหม
นี่ครับติดหนึ่งตัว ดูดำ ลายหลอง ปลาเก๋าลายหลอง โอเคครับเก็บก้อนแป๊บนึง นู่นครับโอ้โหใหญ่ต่อยได้เอ่อดูดำ ตัวใช้ได้เลย จะลุดแล้วเหรอ
ใหญ่เขาหยอดได้หมดอยู่ทั่วเลย
อืม ออกแล้วไหม โอ้ดึงไปเลยป่าเลยอ่ะ โอ้ ป่ามน โอเคครับปล่อยก่อน มันแมว อย่าต้อยได้อีกตัวครับปลาตะข้าว
แต่วันนี้นะมันไม่ไม่นิดลง
โอ้ โอเค
เร็วอ่ะ ก็ดึงออกมาเลยคนจับเลย ได้แล้วเลย
ปลาได้อ่ะ
แม่ ออกไปย้ายปลาบี้พวก
อู้ปลาหลงเรื่อง
นี่นะ
กินร้อยเลย
เลยขึ้นเลย
ครับยายเนาได้อีกตัวหนึ่งตุ๊กแก โอ้โหม่านจังเลยยายเนาวันนี้
ขนาด
โอ้ยายเนาม่าน ยายต้อยอยู่นู่นครับ อู้ดึงไปเลย ปลาได้อ่ะ โอ้ มันที่ยายต้อยได้เลย ปลาหมอพก ปลาหมอทะเล ช่วยมากเลย
ร้อยเลยแบบร้อย
โอเคครับปล่อยก่อน ยายต้อยได้อีกหนึ่งตัวดูดำ คุณครับยายต้อยได้อีกหนึ่งตัวตุ๊กแก โอเคยายต้อย ดูครับโอ้โหดูใหญ่ต้อยได้หลงปลาลูดำลายหลง ก็คือปลาตุ๊กแกครับหลงสีฟ้า
ปลา
โอเคใหญ่ต้อยตัวใหญ่เลย กลืนเนาะ
น่าจะลื่นหรือ มันกินทีเดียวแล้วมันก็เงียบโอ้นี่จับขึ้นติดเลย นี่เลย
น้ำลึก ดูใหญ่ต้อยยื่นครับผลเอว น้ำลึกอยู่ ออกไหม ปลาได้ใหญ่ต้อย ปลาตาข้าวครับโอ้โหเดี๋ยวบอลให้ดูครับบอลก็ได้ปลาตุ๊กแกตัวใหญ่ ดึงอย่างร้อยเลยนะ
มันดึงแรง
นี่ครับปลาตุ๊กแกตัวใหญ่บอลได้เมื่อกี้ ติดมานิดนึง โอ้ โอเคครับเก็บก่อน โอเคยายต้อย นี่ครับปลาที่บอลได้ กี่ตัวครับ สอง สี่หก หกตัวครับ โอ้ได้น้อยมาก นู่นยายเนาไม่รู้ได้กี่ตัวครับ น่าจะได้เยอะอยู่ ยายต้อยยังตกอีกครับนู้นอยู่ข้างนอก ยายต้อยก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูยายเนาครับว่าได้กี่ตัว นี่ครับของยายเนา ได้กี่ตัวครับได้เยอะอยู่สองสี่ หก แปดสิบสิบสองสิบสามตัว ปลานี่บอลทำรุดตัวหนึ่งของบอลปลาตาข้าวนี่ รุดไปแล้ว โอ้ไปนู่นแล้วตัว
โอ้ยไหวต้องล้าง
ยังมีห้อยอยู่ใช่ไหม ยายต้อยกำลังมาครับเดี๋ยวดูของยายต้อยด้วย ยายต้อยมาแล้วครับเดี๋ยวรอดู
อันใดสิ
นี่ของยายต้อย
แต่หนึ่งสองสามสี่ตัว
สอง สี่หก แปด
ห้าตัว
สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดตัวยายต้อยได้ สิบเจ็ดตัวครับ
แต่มาว่าเราเดเดมาได้ได้ดูดำกันเราไม่ได้เราดูดำนู่นแล้ว
โหได้มากเลย ได้หลายตัวนะยายเนาเนาะ เดี๋ยวยายต้อยหนังทำปลาก่อนนะ เรากลับก่อนนะยายเนานะ โอ้เสร็จแล้วครับ ตักข้าวร้อนๆมากิน ร่อยเลยครับ สดจากทะเลเลย โอเคครับไปแล้วไปกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย